คุมนักเรียน ทุกท่าน ธัมมังนามัสสามิ โต สังฆังนามามิ
อุดรธานี ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กระผมนายดิลก พจน์พงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประธานในพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิได้จัดสรรทุนการศึกษาให้กับนักมีความประพฤติดี แต่ขาดแคลนโดยจัดสรรให้ จังหวัดอุดรธานีจำนวน 101,000 บาทถ้วน โดยแยกทุนรวมเงิน6 บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน5ทุน ทุนละ 8,000 บาท รวม แบบรายปี 2,000 บาท รวม 2,000 บาท เช่นนักเรียนหูหนวกจำนวน2ทุน ระดับประถมศึกษาระดับประถมศึกษาเพิ่มเติมปีศึกษาตอนปลายจำนวน 20 ทุน ทุนละ2 ทุน ทุนละ8ศึกษาที่ได้รับทุนและกล่าวให้โอวาทต่อไปครับผม
ทุนที่3สามเณรเกียรติศักดิ์สูงสุดวัดสื่อ ไป นางสาวยุพาพรเจือมา ทุนนักเรียนโรงเรียนร่มเกล้า จำนวน10ทุน นางสาวพันธิพาพวงมาลัย ภู นางสาวปวีณาเมืองแสน นายเกียรติศักดิ์นนทปัญญา ทุนระดับปริญญาตรีจำนวน2ทุน นางสาวพิมพาทินคำ นายปาฏิหาริย์จรีศรี เด็กหญิงอรไทยแก้วล้ำ
ข้อ 1 ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ข้อ 2 ข้าพเจ้า จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ตน อยู่ในระเบียบวินัย ข้อให้เป็นที่เดือดร้อน ข้อ 5 ไป
ท่านวิทยา เกตหนึ่ง
ท่านมงคลวิทย์ทาประหลัด กับผมได้รับ มอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัดอุดรธานีท่านเสรีกิจเกษม ได้มาเป็นประธาน ในพิธีมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ ในปี 2555 ก็ อยากเรียนว่าท่าน พระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านก็อยากให้ ลูกหลานทุกคนนะครับที่ได้รับทุนการศึกษาจงได้ตระหนัก นะอย่างน้อยก็ได้ปฏิบัติตามทุกท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับณที่นี้ที่ได้มาร่วมจัด
คุกเข่านะครับที่หน้าคณะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ทุนข้างนอกเลยนะครับท่านอาจารย์ครับ ทุนข้างนอก